อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม กำลังต้องการหาซาวเดอร์ไวเล่สัตว์น้ำไม่ว่าสัตว์น้ำนั้นจะเป็นปลากุ้งหมึกกันอยู่บางไม้หากต้องการหากำลังหาลองเล่คลิปนี้ครับผม นี่คือเครื่อง GPS และซาวเดอร์นะครับ GPS แบ่งออกเป็นสองแบบนะครับแบบตามคลิปนี้เป็นแบบที่ไม่มีแผนที่เราเรียกว่า GPS ซึ่งมันก็จะมีตำแหน่งข้อมูลตัวเลขบอกว่าเราอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนในกลางทะเลในแม่น้ำลำคลองแต่หากเป็นรุ่นที่มีแผนที่ก็จะมีข้อมูลว่าเราอยู่เกาะตรงไหนอยู่ชายฝั่งตรงไหนนะครับหน้าที่ของซาวเดอร์เริ่มแรกคือการวัดความลึก ว่าความลึกตรงนั้นความลึกเท่าไรนะครับ เมื่อมันเล่ความลึกได้แน่นอนสิ่งที่มันเล่ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาพวกกุ้งพวกหมึก มันก็เล่เห็นเช่นกันทำให้เราใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการหาในการระบุตำแหน่งว่ามันอยู่ตรงไหน อย่างเช่นบังเราเองชอบตกเบ็ดชอบตกปลาเราก็จะเอาเหยื่อโยนลงไปห้ามันให้ได้ที่เราเรียกว่าเชื้อ นั่นก็คือพวกปลาหรือกุ้งหรือหมึกมันมีข้อแตกต่างก็คือสำคัญเราอย่าจำว่ามันเป็นสีอะไรเพราะว่าพอบังเปลี่ยนสีมันก็เปลี่ยนตามแล้วถ้าเราจำว่าปลาสีแดงกุ้งสีเหลืองเราคงจะเป็นคนเทลงทางถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าจำสีที่เห็นเข้มๆนี่คือลักษณะของผืนด้านหลังที่เป็นไรเป็นเส้นนี่คือเชื้อไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือหมึกหรือปลาพอซาวเดอร์มันยิงไปแล้วเราก็เรียกว่าเชื้อ แต่หากว่าเราได้รับเชื้อไปห้าโม ซาวเดอร์ก็จะมีทางซาวเดอร์หมดธรรมดาที่เน้นจับสัตว์น้ำเน้นเห็นพอเห็นเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนถ้าเป็นรุ่นที่มี GPS นะครับมันก็สามารถ mark ได้เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมปัจจุบันนี้ซาวเดอร์ธรรมดาเริ่มหายไปเรื่อยยกตัวอย่างคลิปนี้เราวิ่งเรืออยู่ปั๊บเอ๊ะอะตุ้ยตายแล้วนี่ซาว่าเชื่อมันละมั้งกดย้อนภาพเอาเส้นไปทับให้เข้ากลางนะครับให้เข้ากลางเหลือน ปั๊บ mark จบแล้วนะครับเนี่ยตกใจนะครับนี่เครื่องชูของบังนะเป็นภาษาอังกฤษแต่เครื่องที่ไว้ค่ายเป็นภาษาไทยซื้อกับบัง ไม่เคยใช้มาก่อนบายใจได้นะครับซื้อกับบังสั่งกับบังบังมีข้อมูลต่างๆเน็บให้หมดแล้วที่สำคัญยุคนี้สมัยนี้มีของพวกซื้อปลอมก็คือโจรนั่นแหละเนาะ มันเปลี่ยนแบบไม่คือใช้ระบบออนไลน์ในการลอกในการยอกให้เราโอนสำคัญครับโทรวิดีโอคอลมาเต้นจะเจอหน้าเหมือกเหมือกดำดำพันนีมาต่อกับอุปกรณ์พอ mark ได้แล้วข้อมูลดังกล่าวก็จะไปปรากฏอยู่หน้า GPS นะครับ นี่ครับตัวเลขมากเร็วเล่นง่ายครับผม มาต่อเนาะไม่จะพยายามอธิบายให้แบบง่ายๆเผื่อจะหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจเนาะหลายๆคนยังไม่เคยใช้นะครับมาต่อถึงความที่สูง ความที่สูงของกามินมันชื่อว่า Clear View นะครับ Clear View คือนะครับมันจะใช้ความที่สูงในการยิงสมมติว่าบ้านเติ้นนะครับเป็นพวกกองเทียมมันจะขึ้นมาเป็นแท่งปูนเลยกับหมวดนี้ถ้าว่าบ้านเติ้นมีสากเรือก็จะขึ้นมาเป็นสากเรือเช่นกันเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่5ข้อมูลใต้น้ำสแกนใต้น้ำก็ใช้หมวดเหล่านี้เช่นกันนะครับและหากว่าต้องการเห็นที่มากขึ้นเราจะใช้โหมดที่เรียกว่า ไซสแกนก็คือสแกนด้านข้างเห็นทางซ้ายและเห็นทางขวาเอ้าเล่ผือลาวาบังคำว่าเล่ผือเล่แบบไหนนั่นคือสิ่งไม่ที่เรายังไม่เข้าใจบังจะย่อให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดลองเล่กันนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นซ้ายเป็นขวาสีเขียวๆตรงนี้นะครับคือพื้นลี่ทางซ้ายของเรือเขียวๆปะนี้คือพื้นลี่ทางขวาของเรือ กลางๆเมื่อกับเส้นขึงจราจรนั่นคือกึ่งกลางของหัวซาวเดอร์ไม่ใช่กึ่งกลางของท้องเรือดำๆนี่คือลักษณะน้ำแสดงว่าตั้งแต่ดำๆนี่ไปคือน้ำปั๊บเป็นพื้น น้ำข้างขวาปั๊บเป็นพื้นสมมติว่าน้ำ20 เมตรมันเห็นได้กว้างออกไปที่70 ว่าเมตรถ้าก็ว่าการเห็นที่มากขึ้นนะครับที่นี่อยู่ที่ว่าเราว่าต้องการแบบไหนตรงนี้ต้องแจ้งบังเนาะเพราะมันมีหมากเสียเหลือเกินแต่ละรุ่นนะครับ เติ้นต้องการชายตกเบ็ดผักพ้อนท่องเที่ยวทำประมง เดินทางอะไรแบบนี้ครับหรือออกไปเล่ไกลๆมีพายุมีตัวช่วยไหมมีนะครับ วิ่งเรือกลางคืนเบิร์ดและทางไม่เห็นเราก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถวิ่งเรือกลางคืนแล้วตาแจ้งเหมือนซองไฟแต่ไม่ต้องผักเปิดไฟเนาะแจ้งเป็นทางเป็นลำไปเลยก็จะมีนะครับมันก็จะมีหลากหลายรุ่นในสิ่งเหล่านี้ตรงนี้ให้ดีเนาะโทรมาถามโทรมาคุยดีว่าเนาะไม่ว่าท่านเห็นช่องทางไหนนะครับถ้าเป็นช่องทาง Facebook ก็จะมีเครื่องหมายติดโทกสีฟ้าสำคัญเลยเนาะการซื้อขายแน่นอนต้องจ่ายเบี้ยออกของมา ถ้าโอนให้บังต้องเป็นบัญชีเดียวเลยครับ SCB นะครับหรือไทยพาณิชย์ต้องเป็นชื่อบัญชีนะครับเน้นย้ำต้องเป็นชื่อบัญชีสราวุธยุคลธรเท่านั้นนะครับเพราะพวกมิจฉาชีพด้วยความที่บังค่ายของเหล่านี้มาเสียปีบังก็ลงบัตรประชาชนไปใช่ไหมแต่บัตรประชาชนนั้น มันเป็นสิ่งลบมาทำลายเราเพราะโจรก็เอาไปลอกหรือว่านี่คือบังวุธสำคัญรายละเอียดทั้งหมด ต้องมาลงท้ายด้วยว่าตอนโอนต้องเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สราวุธยุคลธรเท่านั้นเนาะต้องระวังกันด้วยเรามีอุปกรณ์หลากหลายนะครับที่จะบอกว่ามันใช้ผือแบบไหนบ้างนะครับ ต้นต้องการแบบไหนไม่ว่าต้นจะเป็นเรือเจลเรือห้างยาว เรือ เรือแร่เรือประมงเนาะเรือโกเละอะไรก็ตามนะครับข้อแค่เป็นเรือข้อแค่ต้องการเทคโนโลยีเหล่านี้มันมีหลากหลายราคาเริ่มตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักแสนนะครับอุ้ยแต่หลักแสนผมไม่มีเบี้ยซื้อเราก็เล่นรุ่นที่เราเหมาะสมกับเรากับการใช้งานของเราจะดีว่านะครับปันผือต้องการแบบไหนทักมากันนะครับสวัสดีครับ